ซึ่งใครที่เข้ามาแล้วกูจำได้อะกูจะให้ไปใส่เสื้อปกติ หรือใครทำผิดอย่างไอโจโฮตอนเนี้ยไง
เอาเหรอ อ้าวเขาอยู่โรงพยาบาลเลยเหรอตอนเนี้ย
ตอนเมื่อวานนี้กลับมาแล้วทีนี้อ้วกอีกรอบหนึ่งไงก็เลยไปโรงพยาบาลตอน 10 โมงเช้า
ครับ เช็คมีคำถามแต่มันไม่กล้าถามครับลุง
ว่า
มันถามว่าทำไมเซตใหม่ไม่ใส่กั๊กครับ กลัวน้องๆน้อยใจ
กลัวพวกไอเนี้ยน้อยใจลุงเนี่ยพวกที่มันใส่มาเป็นเกือบเดือนแล้วเนี่ย
ก็จริงนะ ว่ะเดี๋ยวรอเซตมันเข้ามาก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าใครใส่เสื้อกั๊กเดี๋ยวกูจะวัด
คนก่อนแล้ว
เดี๋ยวกูจะวัด character ให้เองว่าใครควรไปใส่เสื้อกั๊กแต่ไอมีหมูเนี่ยไม่ต้องใส่1ไอวินเทจไม่ต้องใส่2เพราะว่ามันมี
สาม
ป่าไนท์3เพราะมันมีเอกลักษณ์ไอพวกเนี้ยที่กูให้ใส่เสื้อกั๊กไว้อ่ะกูจะให้จำกูจำไม่ได้ซึ่งใครที่เข้ามาแล้วกูจำได้อ่ะกูจะให้ไปใส่เสื้อปกติ หรือใครทำผิดอย่างไอโจโฮตอนเนี้ย
ผมเสนอ
ที่รอบที่แล้วอ่ะยังแก้ไม่หายเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้มันใส่ถาวรเลยพี่จูโฮอ่ะผมเสนอเลย
ก็ดีนะ
ผมใส่กับผม
ไอเบสวันไปเปลี่ยนเสื้อธรรมดาได้แล้ว
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วผมอะครับลุง
ยัง
มึงถาวรไปเลย
ผมขอเป็นหัวหน้าหมูได้ไหมล่ะผมขอเป็นหัวหน้าหมูได้ไหมล่ะ
อะไรวะ
หัวหน้าหมู
หัวหน้าหมูเสื้อกั๊กได้ไหมล่ะขอเป็นหัวหน้าหมู
ไหนอะ
แล้วก็ไอโฟโดไปใส่เสื้อธรรมดา
ขอบคุณครับลุง
ร้องไห้ปะเนี่ยอันนี้ร้องไห้ปะเนี่ยได้ใส่เสื้อเนี่ย
ผมไม่ได้ร้องเราไปแล้วผมไม่ได้ร้อง
รอดแล้วดิไม่ได้ใส่เสื้อ
แซวผมไม่ยุดอ่ะ
ร้องไห้เหรอไอ้โด้งร้องไห้เหรอน้อง
โฟโต้อะไรที่วิ่งออกเลย
และไอ้เหี้ยนี่ใครวะไอ้หัวสีเนี่ยกูจำชื่อไม่ได้วะ
ผมชื่อเก่งการครับ
อ๋อเก่งการเอาไว้ก่อนมึงกำลังมาเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับผม
ไอ้เหี้ยเก่งการไอ้เหี้ยแล้วก็ไอ้เบสบัตเดี๋ยวผมจำชื่อสับสนแต่ขอจำไอ้เหี้ยเบสบัตให้ชื่อใจก่อน
ผมใส่กางเกงได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เขาให้มึงใส่แบบไหนก็ต้องใส่แบบนั้นดิ
โอ้
ให้มึงสงสัยอะไรเยอะจังวะไอจู
ผมเป็น
ต่อรองเยอะจังวะชีวิตมึงเนี่ย
ธุรกิจอะ
มึงดูคาใจนะ
ไม่นะมึงจ่ายให้กู10 ล้านอ่ะเดี๋ยวกูให้มึงไปใส่เสื้อปกติเลย
ได้เลยครับลุง
โอเค
โอ้โห
180
รวยแล้ว
ไม่แต่ผมอยากได้รถอะลุงประมูลรอบเนี้ย
ต่อรองอีกแล้ว
แล้วมึงจ่ายไม่มึงจ่ายเงินได้เยอะหรือเปล่าล่ะ
ได้ผมให้10 ล้านเลยครับลุง
ไม่10 ล้านนี่ไม่เกี่ยวนะ10 ล้านไม่เกี่ยวอันนี้เสื้อนะ
ผมไม่มีงั้นผมไม่มีเงินบริหารต่อครับลุง
ว่าไง
สงสัยอ่ะมึงสงสัยอ่ะ
ประมูลลุงจะเอากี่คันครับ
มึงพูดเยอะหรอ
เรามีเงินกี่คันน่ะ
ต้องดูเงินก่อนต้องดูเงินก่อนน้อง
ไอเบสวันอ่ะมันอยากได้หนึ่ง
อ่ะมาไอชิโร่มานี่ดิชิโร่มานี่ชิโร่มานี่ดิมาอ่ะตอนเนี้ยคนส่งมากสุดอ่ะคือกู60 ล้าน
ผมน่าจะส่งได้ประมาณ 90 ถึง 100 ครับ
หวยเฮียเอ้ย
โอ้โหเกทับจัดเอาไปเลยคันหนึ่งไอ้สัตว์
สี่สี่สี่เป็นบ้านสี่สี่สี่มึงแอค
เดี๋ยว
แอคอ๋อ
สี่สี่
เดี๋ยว
แจ้งนะแจ้งนะ
สี่สี่สี่กูส่งเดือนละ2 ล้านกูยังไม่แอคเลยสัส
444เอ็กเนี่ย
แป๊บใครจะส่งเงินประมูลรถอะมาเดี๋ยวใกล้มันใกล้ถึงแล้ว
ผมลุงเรื่องอะไรลุงเรื่องอะไร ผมเองลุงเรื่องอะไร
ผมยังไม่ได้ขายเนี่ยตอนนี้มีอยู่86อ่ะเดี๋ยวเราขอส่ง
ส่งทีเดียวส่งทีเดียวส่งทีเดียวเราส่งทีเดียว
เดี๋ยวผมเอาพี่เซิร์ฟเอา
ประมูลวันไหนมันประมูลวันไหนมันประมูลวันไหน
25ครับ
25งั้นส่งประมาณวันที่20แล้วกัน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวก็ติงกันหงายท้องกันดิชิโร่ถ้าพี่โอนได้เอง
เอาดีพี่ชายโอ้เยอะจัดเลย
แต่แรกกูมีของกูส่งเลยแหละไอ้สัตว์กูก็ไม่มีเหมือนกัน
ไปทำงงไปฟาร์มไปเฮียอะไรไปออกตัวไปปล้นก็ได้ถ้าไม่มีเฮียทำเฮียอะไรอยู่อ่ะไปปล้นอะไรก็ได้
6 โมงเย็นมึงต้องไปเรียนชุบ
มึงดูไอพีเอรักเออร์เริ่มซีซั่น
มึงต้องเรียนชุบทุกวัน
เออแล้วไอ้เฮียตีไปไหนอ่ะ
มี
พระเอกตีไปไหนวะพระเอกตี
แล้ว
คุณเวทอยู่ไหนคุณเวท
มาแล้วสัตว์แต่มันไปอยู่ธนาคารตอนนี้มันพาสาวไปงัดธนาคาร
งัดไอ้นี่
ตู้เอทีเอ็ม
วันนี้นี่เราทำมาได้ไหน มาทำอะไรเนี่ย ไอ้หนุ่ม ทำอะไรเนี่ย
มาเช่ารถครับ
อ๋อปล่อยเช่าอ๋อเช่าอะไรอ่ะ
เช่า